คำว่าสื่อดิจิตอลเนี่ยเราได้ยินกันตลอดเลยใช่ไหมครับ แต่เคยหยุดคิดกันไหมว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ วันนี้ล่ะครับเราจะมาพามาชำแหละให้เห็นกันจะๆไปเลย ก็คือเราใช้กันทุกวันจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนเลย ดูหนัง ฟังเพลง เลื่อนฟีดโซเชียลมีเดียทุกอย่างเลย แต่คำถามที่น่าคิดก็คือ เราใช้มันทุกวันก็จริง แต่รู้จักมันดีแค่ไหนกันล่ะครับ มาหาคำตอบด้วยกันเลย เอาละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการเปลี่ยนแปลงแค่เรื่องเดียวเลยนะ แต่เป็นเรื่องที่แบบพลิกโลก นั่นก็คือการเปลี่ยนข้อมูลจากรูปแบบที่เรียกว่า Analog มาเป็นดิจิตอลนี่แหละครับ นึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับ ใครทันเทปคาสเซ็ตบ้าง ยิ่งเราอัดต่อๆกันไปเนี่ยเสียงมันจะยิ่งยาน ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ นั่นแหละ Analog แต่พอเป็นดิจิตอลปุ๊บ โอ้โห คนละเรื่องเลย เราจะ Copy ไฟล์เพลงเป็นล้านๆครั้งก็ได้ คุณภาพเสียงมันก็จะเหมือนต้นฉบับเป๊ะๆ ไม่เพี้ยนเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะอะไร เพราะทั้งหมดมันคือรหัสศูนย์กับ หนึ่ง ที่ทำซ้ำได้แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับสรุปง่ายๆเลย สื่อดิจิตอลก็คือ สื่ออะไรก็ได้ ที่มันทำงานด้วยรหัสดิจิตอลไอ้ภาพเสียงตัวหนังสือที่เราเห็นเห็นบนหน้าจอเนี่ยเบื้องหลังของมันถูกแปลงเป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจหมดแล้วครับ ซึ่งภาษานั้นก็มีแค่ สอง ตัว คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง เท่านั้นเอง โอเค พอเรารู้แล้วว่าเบื้องหลังทั้งหมดมันคือ ศูนย์ กับ หนึ่ง คราวนี้มาดูกันต่อว่า แล้วไอ้เจ้าสื่อดิจิตอลเนี่ยมันมีกี่รูปแบบกันนะ ซึ่งเอาจริงๆนะครับเขาแบ่งกันง่าย ๆ เลย แบ่งตามวิธีที่เราเข้าไปยุ่งกับมันได้นั่นแหละ หลักๆ เลยนะครับ แบ่งได้เป็น สอง หมวดหมู่ใหญ่ ๆ เท่านั้นเองครับ คือแบบแรก สื่อที่เราทำได้แค่นั่งดูเฉยๆ กับแบบที่ สอง สื่อที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมกับมันได้ ซึ่งไอความแตกต่างตรงนี้เนี่ยแหละครับสำคัญมากๆเลย มาดูแบบแรกกันก่อน สื่อเพื่อการนำเสนอ หรือ Presentation Media อันนี้มันคือการสื่อสารทางเดียวเลยครับ พูดง่ายๆคือเราเป็นฝ่ายเสพอย่างเดียว ลองนึกถึงตอนที่เราดูหนังในแอปสตรีมมิ่งหรืออ่านบทความออนไลน์ดูสิครับ ข้อมูลมันไหลจากผู้สร้างมาหาเราทางเดียว จบ แต่แบบที่ สอง นี่สิครับ สื่อปฏิสัมพันธ์ หรือ Interactive Media อันนี้คนละเรื่องเลย เพราะมันถูกออกแบบมาให้เราเข้าไปควบคุมมันได้ ลองนึกถึงการเล่นเกม เราต้องบังคับตัวละครใช่ไหมครับ หรือการใช้แอปต่างๆ ในมือถือ เราไม่ได้เป็นแค่คนดูอีกต่อไปแล้ว แต่เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์นั้นๆ เลย เอาละครับ พอเรารู้จักประเภทของมันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สนุกที่สุด เราจะมาชำแหละสื่อดิจิตอลที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันประกอบร่างมาจากอะไรบ้าง เชื่อกันไหมครับว่าไอ้สื่อดิจิทัลที่ดูเหมือนจะซับซ้อนมากๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีส่วนประกอบพื้นฐานแค่ ห้า อย่างเท่านั้นเอง ใช่ครับ แค่ ห้า อย่าง มีข้อความ ภาพนิ่ง เสียง แอนิเมชันแล้วก็วิดีโอ แค่นี้เลย เดี๋ยวเรามาเจาะทีละตัวกัน อย่างแรกสุดเลย ข้อความหรือ text นี่คือพื้นฐานสุดๆ เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของข้อมูลทั้งหมดเลยครับ ใช้บอกรายละเอียดลึกๆ เป็นหัวข้อข่าวหรือคำอธิบายต่างๆ ที่เราอ่านกันนั่นแหละ
ต่อมาภาพนิ่งหรือ still image อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ อะไรก็ตามที่เป็นภาพแต่ไม่ขยับนับเป็นภาพนิ่งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายสวยๆโลโก้บริษัท หรือพวกกราฟิกอินโฟกราฟิกเท่ๆ ที่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องยากๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มาถึงองค์ประกอบด้านการได้ยิน นั่นก็คือ เสียงหรือ sound ครับ อันนี้สำคัญมากในการสร้างบรรยากาศ สร้างอารมณ์ร่วม คิดดูสิครับ ตั้งแต่เพลงประกอบหนัง Sound Effect ตูมตาม ไปจนถึงเสียงคนพูดในพอดแคสต์ที่เราฟังกันเพลินๆ อันที่สี่ แอนิเมชันหลายคนอาจจะนึกถึงการ์ตูนใช่ไหมครับ หลักการของมันง่ายมาก มันคือการเอาภาพนิ่งหลาย ๆ หลาย ๆ ภาพ มาเรียงต่อกันแล้วฉายเร็ว ๆ จนตาเรามองเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหว เหมือนเป็นภาพลวงตานะครับ พวกป้ายโฆษณาแบนเนอร์ที่มันขยับได้บนเว็บ นั่นก็คือแอนิเมชันเหมือนกัน
และสุดท้ายองค์ประกอบที่ ห้า วิดีโอครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นส่วนประกอบที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว เพราะมันคือการเอาภาพเคลื่อนไหวจริง ๆ หรือ footage มาบวกกับเสียงที่เข้ากันเป๊ะๆทำให้เราได้ประสบการณ์ที่แบบครบเครื่องที่สุด
แต่เดี๋ยวก่อนครับ จบแค่นี้หรอ ยังครับ นอกจาก ห้า อย่างที่ว่ามาแล้วเนี่ย มันยังมีอีกหนึ่งส่วนผสมลับ ที่เป็นเหมือนส่วนผสมวิเศษเลย ที่ทำให้สื่อดิจิทัลแตกต่างจากสื่อยุคเก่าแบบฟ้ากับเหว อยากรู้หรือยังครับว่ามันคืออะไร และสิ่งนั้นก็คือองค์ประกอบที่ หก พลังแห่งการปฏิสัมพันธ์ หรือ interactivity นั่นเองครับ นี่แหละครับคือตัวเปลี่ยนเกมที่เปลี่ยนสถานะเราจากแค่คนดู ให้กลายเป็นผู้เล่น หรือผู้มีส่วนร่วมได้เต็มตัว แล้วการปฏิสัมพันธ์มันคืออะไรล่ะ มันก็คือทุกอย่างที่เราทำบนหน้าจอนั่นแหละครับ การกดปุ่มไลค์ การเลื่อนหน้าจอ การพิมพ์ข้อความ การกรอกข้อมูล การบังคับตัวละครในเกม ทุกการกระทำของเราคือการโต้ตอบกับสื่อนั้นๆ อยู่ตลอดเวลาเลย แล้วพอลองนึกภาพตามดูนะครับ เมื่อองค์ประกอบพื้นฐานง่ายๆ แค่ไม่กี่อย่างนี้ มารวมพลังกัน มันสามารถสร้างสรรค์โลกดิจิทัลที่น่าทึ่งขึ้นมาได้ ตั้งแต่หน้าเว็บไซต์ธรรมดาธรรมดา ไปจนถึงโลกเสมือนจริงหรือ วี อาร์ ที่ซับซ้อนมากๆ ทั้งหมดก็มาจากส่วนประกอบเหล่านี้แหละครับ พอเราเข้าใจส่วนประกอบทั้งหมดของมันแล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ แล้วถ้าในอนาคต เราเอาส่วนประกอบเหล่านี้มาผสมผสานกันในรูปแบบใหม่ๆ ที่วันนี้เรายังจินตนาการไม่ออกละครับ มันจะเกิดเป็นสื่อดิจิทัลรูปแบบไหนขึ้นมาอีก ก็น่าคิดนะครับ